ก็นะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ ที่รับชมนะครับ ช่องนะครับ เซียนหน่อย Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับ ข่าวดีข่าวดีมาฝากนะครับ ข่าวดีจริงๆครับ นะครับ ผมได้ไปรับทราบนะครับ ข้อมูลนะครับ ว่านะครับมีเหรียญนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ที่เป็นแบบ ทองแดงนี่นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบนะครับ เนื้อทองแดงไส้เหล็กนะครับ นะครับ อย่างกับข้อมูลตรงกับเหรียญนี้เลยนะครับ นะครับ อุตส่าห์นะครับค้นขวายหามาให้เพื่อนๆดูนะครับ นะครับว่านะครับ เป็นเหรียญที่นะครับมีราคานะครับ และอีกไม่นานนี้นะครับ น่าจะมีราคาสูงนะครับ เขา นะครับเขา ในข้อมูลนะครับในข้อมูลนะครับ ของเว็บไซต์เขาให้ข้อมูลมานะครับ น่าจะมีราคาสูงถึงสามสิบดอลลาร์นะครับแต่ก็เทียบเป็นเงินไทยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ เป็นเหรียญลักษณะแบบไหนมาดูกันนะครับ นี่นะครับลักษณะเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ทองแดงนะครับไส้เหล็กนะครับ ครับเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ ซึ่งนะครับ ชื่อเหรียญก็คือเหรียญ เหรียญรุ่นสุดเหรียญกระสาบนะครับ ปีสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นะครับ ซึ่งนะครับณขณะนี้นะครับ นะครับ ในเหรียญปีสองห้าหกศูนย์นะครับ แบบที่นะครับแบบที่ผม บอกให้เพื่อนๆทราบอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่ามีราคาแล้วนะครับ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ต่อเหรียญนะครับ และโอกาสจะมีราคาขยับขึ้นไปถึงนะครับ สามสิบ ดอลลาร์นะครับ นะครับ แต่ในเหรียญซึ่งนะครับในเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองห้าหกศูนย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญ เหรียญกระสาบนะครับ ปีสุดท้ายนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญที่นะครับ เข้าเกณฑ์การสะสมนะครับ และอีกอย่างนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ พระบรมรูปนะครับพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับ จะใหญ่กว่าเหรียญนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับเนื้อทองแดงนะครับ โดยปกตินะครับ ดูนะครับเทียบกันกับนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับเหรียญเหรียญนะครับ นะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีสองห้าห้าหนึ่งที่เป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ จะเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ ในปีหกสิบนั้นนะครับ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นสุดปีสุดท้ายนะครับเห็น พระเศียรจะใหญ่กว่าปกตินะครับ ครับใหญ่กว่าจริงด้วยนะครับ หนึ่งอย่างแล้วนะครับเจนเพื่อนจำไว้นะครับหนึ่งนะครับ พระเศียรนะครับ จะใหญ่กว่านะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทองแดงนะครับ ในแบบปกตินะครับเล็กน้อยนะครับ และนะครับ ข้อมูลอย่างที่สองนะครับ ในเหรียญนะครับยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญ ปีสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ จะนะครับลักษณะเหรียญเพื่อนๆคงเห็นนะครับจะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ บริสุทธิ์นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า กรัมนะครับ ซึ่งจะหนักกว่าเหรียญปกตินะครับในเหรียญปกตินี้นะครับ จะหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า กรัมนะครับ ผมก็ได้ชั่งดูแล้วนะครับก็ถูกต้องอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับ ดูจากรายละเอียดของเหรียญนะครับ จะมีความคมชัดนะครับ คมชัดมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจำนวนการผลิตนี้เขาจะผลิตออกมานะครับ จำนวนกี่เหรียญนะครับ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปหากันดูก็แล้วกันนะครับ นะครับ นะครับ เป็นทองแดงบริสุทธิ์นะครับบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักนะครับ สูงทีเดียวนะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า กรัมนะครับ ในเหรียญปกตินะครับในเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนื้อทองแดงแบบปกติทั่วไปนะครับ จะมีน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับ ดูพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับใหญ่ ใหญ่จริงๆครับใหญ่ ใหญ่กว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปกตินะครับ เกือบเท่ากันกับเหรียญห้าสิบสตางค์เลยนะครับ อืม แล้วก็นะครับ เหรียญปั๊มออกมาได้ดีได้สวยมากนะครับ น่าจะทำเพื่อเป็นเหรียญนะครับเหรียญ รัชกาลที่เก้าในปีสุดท้ายนะครับ ซึ่งนะครับในเหรียญแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าเหรียญที่นะครับเป็นเหรียญที่มีเข้าข่ายหน้า เป็นเหรียญที่ สากลนิยมเขายอมรับนะครับ เหรียญที่นะครับ จะสามารถนำ ออกประมูล ให้ในแบบที่สากลเขายอมรับนะครับ หนึ่งเนื้อหานะครับจะต้องเป็นโลหะ บริสุทธิ์นะครับ หรือไม่ก็ต้องเป็นเนื้อเงินอย่างต่ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือไม่ก็ต้องเป็นทองแดงบริสุทธิ์นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ อย่างเหรียญนี้นะครับ ขนาดนะครับเป็นเงินบริสุทธิ์ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นเหรียญนะครับเนื้อคิวโปนิกเกิลทั้งเหรียญนะครับ จะเป็นคิวโปนิกเกิลแค่นะครับ ด้านหน้าและด้าน หลังนะครับเป็นแผ่นคิวโปนิกเกิลวางทาบอย่างเหรียญ สองบาทนั้นก็ไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ คือเหรียญที่เป็นเหรียญเก็บเหรียญที่จะเป็นเหรียญที่สะสมได้นะครับ ทางตามมาตรฐานสากลนั้นเขาจะต้องนะครับ เป็นเหรียญที่ ปั๊มจากโลหะที่มี ความบริสุทธิ์นะครับ และมีคุณภาพสูงนะครับ เช่นเนื้อเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื้อทองคำอย่างเงี้ยครับ เนื้อทองแดงบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอย่างนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ นะครับ ใครมีก็เก็บสะสมไว้นะครับ ถ้ามีหลายๆเหรียญนะครับก็ลอง ส่งมาทักทายกันดูนะครับ นะครับ ถ้ามีนะครับเหรียญสองเหรียญสามเหรียญนะครับไม่ต้องทักทายมานะครับแต่ว่าผมว่าเพื่อนๆเก็บไว้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ไม่น่าจะเกินนะครับสิ้นปีนี้นะครับ การข่าวผมชัวร์อยู่แล้วนะครับ น่าจะมีโอกาสขึ้นได้ถึงสิบดอลลาร์นะครับในภายในปีนี้นะครับซึ่งขณะนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า บาทนะครับต่อเหรียญนะครับในเหรียญปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ นะครับ เนื้อทองแดงนะครับบริสุทธิ์นะครับซึ่ง จะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่แล้วก็มีน้ำหนัก มากกว่าเหรียญปกตินะครับ สูงนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากพวกสแกมเมอร์พวกมีครับมี มีสองเหรียญสามเหรียญไอ้พวกนี้นะครับด่าไปแล้วคืนนี้นะครับ ไม่ต้องมารบกวนช่องเลยนะครับมันเป็นการ ไปเขียนมีอย่างนั้นมีอย่างนี้เราถามกล้าซื้อไหม พูดได้ไงครับว่ากล้าซื้อไหมนะครับ นำออกมาลงให้ท่านทราบเนี่ยก็คือ ก็ซื้อมานะครับ ไม่ได้หลับฝันเอาอย่าง นี้ เป็นสแกมเมอร์ก็เป็นสแกมเมอร์อยู่ในส่วนสแกมเมอร์นะครับ ผมรู้นะครับเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของพวกท่านนะครับ นะครับผมก็ไม่ ผมเข้าใจครับพวกที่เป็นโรคจิตอ่อนๆพวกมีความสุขเล็กๆน้อยๆกับการได้ ตอดหน้าตอดหลังนะครับแซว ช่องคนนั้นทีช่องคนนี้ทีนะครับ ผมเข้าใจพวกท่านอยู่นะครับ แต่นะครับการที่ไป พูดอย่างนั้นมันเหมือนกับว่าช่องของเราเนี่ย นะครับทาง YouTube เขาจะมองว่าช่องของเราเนี่ย เป็นช่องที่นะครับ เชื่อถือไม่ได้ครับเนื้อหาสาระของเราเชื่อถือไม่ได้นะครับ บอกว่ามีสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญ ส่งเมลจะให้ส่งเมลเอ่อส่งเมลมาก็ยังถามส่งยังไง ก่อกวนชัดๆนะครับ นะครับ นะครับ ผมนะครับ โอ้ยผมไม่สนใจผมรู้ แม้กระทั่งต้นตระกูลของพวกท่านนะครับ นะครับ ท่านเลยนะครับท่านเปิดออนไลน์อยู่ที่ไหนผมก็ยังรู้เลยนะครับนะครับเตือนให้ระวังด้วยนะครับ ไม่อยากสนใจนะครับ เข้าใจว่าพวกท่านเป็นโรคจิตอ่อนนะครับหาความสุขกับการได้ การได้แย่คนนั้นทีช่องคนนี้ทีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ